สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ หลักหน่วยล่างสูตร B ชนเด่นสองสูตร แต่ก่อนจะมาคำนวณเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่อาจจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้เลขสี่บวกหลักพันบวกสิบบนคูณสามบวกหน่วย สองคูณสองบวกร้อยสามคูณสองบวกหน่วยสี่เท่ากับผลบวกโค้ดศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด สูตรที่สองใช้เลขเจ็ดเป็นตัวตั้งบวกร้อยบนคูณสองบวกสิบบนคูณสองบวกร้อยหนึ่งบวกร้อยสอง บวกหน่วยสี่เท่ากับผลบวก บวกโค้ดศูนย์สองเจ็ดแปด เรามาเริ่มในสูตรที่หนึ่ง สูตรหนึ่ง B นะ หน่วยล่างสูตรหนึ่ง B ให้เลขสี่เป็นตัวตั้ง บวกหลักพันหลักพันคือสี่ บวกสิบบนคูณสามศูนย์สามได้ศูนย์ บวกหน่วยสองคูณสอง หน่วยสองคือห้าห้าสองสิบ บวกร้อยสามคูณสองร้อยสามคือเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ บวกหน่วยสี่หน่วยสี่คือเจ็ด เท่ากับ สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกศูนย์เป็นแปดแปดบวกศูนย์เป็นแปดแปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกคูณ ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด เก้าบวกศูนย์ได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์เก้าบวกสองได้หนึ่งเก้าบวกสามได้สอง เก้าบวกเจ็ดได้หก จะไล่หน่วยล่างสูตร B สูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์หนึ่งสองหก ต่อไปเรามาดูสูตรที่สอง สูตรสอง ให้เลขเจ็ดเป็นตัวตั้ง บวก ร้อยบนคูณสองแล้วบนคือห้าห้าสองสิบ สิบบนคูณสองสิบบนคูณศูนย์ศูนย์สองได้ศูนย์ บวกร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งคือแปด ร้อยสองร้อยสองคือเจ็ด ร้อยสองร้อยสองคือเก้า หน่วยสี่หน่วยสี่คือเจ็ด เท่ากับ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดได้ห้าห้าบวก เก้าได้สี่สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง ให้หนึ่ง บวกโค้ด ศูนย์สองเจ็ดแปด เท่ากับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกสองได้สาม หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดหนึ่งบวกแปดได้เก้า เราจะได้หน่วย ล่างสูตร B ในสูตรที่สอง หนึ่ง สาม แปด เก้าต่อไปเรามาจับชน ชน หน่วยล่าง B หนึ่ง หนึ่งไม่ชนสามไม่ชน ไอ้หนึ่งชน สามไม่ชนแปดไม่ชนเก้าชน เราจะได้หน่วยล่างสูตร B เด่นหนึ่งกับเก้า ต่อไปเรามาลองจับคู่ สิบในล่างสูตร B กันเลย คลิปเดียวจะได้ไม่เสียเวลา สิบล่าง B สี่ห้าหกจับกับหนึ่ง หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่เก้า ห้าหนึ่งห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกหนึ่ง หกเก้า หกหนึ่ง หกเก้า จะได้ล่างตรงๆสูตร B หกชุด ล่างตรง สูตร B เจ้าก็นำไปใช้ไม่ใช่ก็มองผ่าน ให้ดูแลภาพไม่ชัดให้ปรับไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จะได้มองภาพได้ชัดขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อน โชคดีครับ